สวัสดีค่ะ อากาศร้อนๆกินน้ำแข็งใสหวานเย็นกันนะคะ ร้อนมากเลยค่ะวันนี้นะคะ เราก็เลยกินนี่นะคะ เอาน้ำแข็งใส่ไปนะคะ หวานเย็นเติมน้ำแข็งไปด้วย ไม่ใช่หิมะนะคะ น้ำแข็งเป็นแบบว่าใส่ หวานเย็น นี่นะคะ มาอร่อยกันค่ะ หวานค่ะแบบ หวานอร่อยค่ะ อร่อยมาก ถ้าไม่ใส่มันจะหวานเจี๊ยบค่ะ ต้องใส่น้ำแข็ง หวานอร่อยค่ะ ชื่นใจเลยค่ะ ตอนนี้เขาบอกว่า เกี่ยวกับคนที่สมอง แตกง่ายเลยนะคะ มันเป็นโรคแบบอากาศร้อนมาก กินน้ำน้อย โรคใหม่ ต้องกิน กินเข้าบ้าง ขออากาศเย็นๆนะคะ น้ำมะพร้าวก็อร่อยนะ ชอบ ช่วงอากาศร้อนนี่นะคะ ขายน้ำแข็งใสอร่อย เนี่ย ใส่น้ำแข็งด้วยใส่ลูกชิด เขาเรียกลูกชิด กลางวันนี่ร้อนร้อนสุดๆ เหงื่อแตก กับข้าวอาหารก็เบื่อมาก หวานอร่อยค่ะ กินแล้วมันชื่นใจค่ะ กินแล้วชื่นใจ ซื้อมาน้ำแข็งที่จะเป็นแบบว่า ผงๆนะคะน้ำแข็งฮะ เป็นแบบละเอียดนะคะแต่ที่ว่าพอแช่ตู้เย็นไปนะคะมันก็กลายเป็นก้อนแข็งเลยนะคะต้องเอามา ทุบๆๆนะคะเพื่อเอาน้ำแข็งใส่นี้เพราะว่าเราซื้อมานะแล้วต้องรีบใส่เพราะมันเรายังไม่ทันได้กินนะเดี๋ยวมันจะละลายหมดนะคะ ขายดีมาก เพราะอากาศมันร้อนไง น้ำแข็งละลาย เปิดช่องหนังก่อนนะคะเนี่ย มีหนังเป็นเพื่อน แล้วก็กินต่อ เรียกเขาว่าหวานเย็นฉันคือเธอ โอ้ยชื่นใจจังเลยนะคะเนี่ยได้กลิ่นหวานๆใช่ไหมอากาศร้อนๆนะคะมัน พอเวลามันร้อนเหงื่อมันออกนะคะเป็นคนที่ แพ้อากาศร้อนมากนะคะไม่ แดดออกกลางวันไม่ค่อยกล้านะคะกลัวจะเป็นลมค่ะมันอันตราย จะออกซื้ออะไรทีต้องไปแต่เช้าเลยค่ะ ดีนะคะมี การซื้อของทางออนไลน์นะคะสั่งไม่ค่อยได้ออกไม่ค่อยได้ขึ้นห้าง เพราะเราสั่งมาเลย แค่ซื้อของกินแล้วออกแต่เช้าค่ะ
ขนมหวานเย็นนะครับซื้อขวดเดียว ขนมกินขนมหวาน 6 โมง3 5 3 100 ขนมหวานนะครับ
ลมพัดเย็นเย็น พัดลมนะคะ เนี่ยหวานชื่นใจเนี่ยค่ะมีขนมปังใส่ขนมปังมาตรงนี้ด้วย ค่ะขอบคุณนะคะหมดแล้วนะคะชื่นใจชื่นใจเลยนะคะหวานชื่นใจก็จะหมดแล้วนะคะกินให้แบบว่า ให้หายร้อน ค่ะจะหมดแล้วนะคะ หวานชื่นใจของเรานะคะก็ อร่อยไปด้วยกันนะคะ ใส่ข้าวโพด ขายได้กำไรด้วยเนี่ย อันนี้อันนู่นอันนี้นิดอันนี้หน่อยนะคะ กำไรก็ได้แล้ว อร่อยมาก ขับรถน่ากลัว ชนเข้าไปเลย ชนคนนั่นน่ะ ดูข่าวนะคะ น่ากลัวมาก คนกำลังอยู่ตรงนั้นชนป๊าบไปเลย ข้ามถนนก็น่ากลัวเหมือนกันบางทีมันมีสะพานลอยคนไม่ค่อยอยากจะข้ามมาหรอกข้ามใต้ เราเองหาขึ้นสะพานลอย เพราะว่าข้ามแล้วกลัวรถมันแล่นโหเร็วมาก ค่ะ หนึ่งแล้วจ้าชื่นใจเลยค่ะ หมดแล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันขอทุกท่านจงมีความสุขนะคะ บ๊ายบายนะคะ ว่า ต่อไปนี้นะคะเราจะทานอะไรอีกนะคะคลิปต่อไปนะคะขอบคุณทุกกำลังใจบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะนี่เรียบร้อยบ๊ายบายค่ะ